การอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ เปรียบเสมือน ดวงสุริยาที่ทอแสง ให้ความสว่างในชีวิต แก่สรรพชีวิต โดยไม่เลือกที่รักผลักที่ชัง พระองค์เสด็จมาเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังพุทธพจน์ที่กล่าวไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลเอกเมื่ออุบัติขึ้นในโลก ย่อมอุบัติเพื่อเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของมหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อความสุขแก่เทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย บุคคลเอกคือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น การที่เราหมั่นตรึก ระลึกนึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพระองค์ท่าน จึงเป็นสิ่งที่ควรถือเป็นการเจริญพุทธานุสติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ การทำอย่างนี้ มีอานิสงส์ใหญ่ จะส่งผลให้เราได้เข้าถึง พระรัตนตรัยภายใน ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน ในบทสรรเสริญพุทธคุณ ในพุทธชัยมงคลคาถา ท่านผู้รู้ ได้ประพันธ์เอาไว้ว่า พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตโคระสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ซึ่งแปลว่า พระจอมมุนีได้ชัยชนะพญามาร ผู้นิรมิตแขนตั้งพัน มีอาวุธครบมือ ขี่คชสารคีรีเมฆ พร้อมด้วยเสนามาร มโหร้องกึกก้อง ด้วยธรรมวิธี มีทานบารมีเป็นต้น ด้วยเดชแห่งพุทธชัยมงคลนั้น ขอสรรพมงคลทั้งหลาย จงมีแก่ท่าน นี่ก็เป็นพุทธอุทาน ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ นับเป็นปฐมพุทธพจน์ หลังจากที่ทรงได้ชัยชนะ จากพญามาร พร้อมเหล่าเสนามาร และได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ที่ใต้ควงไม้ศรีมหาโพธิ์ ซึ่งหลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้ เมื่อคราวที่แล้ว ว่าเมื่อพญามาร ยกพลมามืดฟ้ามัวดิน เพื่อแย่งชิงรัตนบัลลังก์ และขัดขวางการตรัสรู้ธรรมของพระองค์ พอเทวดา พรหมทั้งหลาย ได้เห็นเช่นนั้น ต่างก็หวาดกลัว ขนลุกขนพองไปตามๆกัน รีบหลบหนีเอาตัวรอดไป ทิ้งไว้แต่พระโพธิสัตว์เพียงลำพัง ดังเทวบุตรที่นั่งอยู่ในวิมานอันว่างเปล่า พระอรรถกถาจารย์ได้พรรณนาเอาไว้ว่า เมื่อพญามาร และพระโพธิสัตว์ ผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งไตรโลก ต่อสู้กันไปอยู่ อุกาบาตอันร้ายกาจก็ตกลงโดยรอบ ทิศทั้งหลาย ก็มืดมัวด้วยควัน แผ่นดิน แม้นี้ไม่มีใจก็เหมือนมีใจถึงความพลัดพราก เหมือนหญิงสาว พลัดพรากจากสามี แผ่นดินที่ทรงสระต่างๆเอาไว้ พร้อมทั้งสาครก็หวั่นไหว เหมือนเถาวัลย์ต้องลมพัดแรง มหาสมุทรก็มีน้ำปั่นป่วน แม่น้ำทั้งหลายก็ไหลทวนกระแส ลำต้นไม้ต่างๆก็คดงอ พายุร้ายก็พัดไปรอบๆมีเสียงอึกทึกครึกโครม ความมืดที่ปราศจากดวงอาทิตย์ก็เลวร้าย สัตว์ร้ายก็ท่องไปในกลางหาว ส่วนหมู่ทวยเทพทั้งหลาย เห็นมาร ประสงค์จะประหารพระมหาสัตว์ ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเทพทั้งปวง ก็เอ็นดู และส่งเสียงคอยเป็นกำลังใจอยู่ห่างๆพระบรมโพธิสัตว์รู้ว่า กำลังผจญกับศัตรู ที่ไม่มีใครในภพสามนี้จะปะทะได้ จึงนึกถึงแต่กำลังบารมีสามสิบทัศที่สั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ให้มาเป็นธรรมาวุธ อันวิเศษ เป็นเกราะแก้วคุ้มกันภัย แล้วชนะศัตรูที่มาข่มขู่อยู่เบื้องพระพักตร์ในขณะนั้น พญามารได้บันดาลให้ฝนถ่านเพลิงตกลงมา ฝนถ่านเพลิงนั้นมีสีแดง ร้อนแรงราวกับไฟนรก พอตกลงมาก็กลับกลายเป็นทิพยมาลา ตกลงบูชาพระมหาบุรุษ พญามารยังบันดาลในฝนชนิดต่างๆ ตกลงจากอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประหาร ถ่านไฟ ไฟนรก ฝนทราย ฝนโคลน และฝนน้ำกรด ก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ เมื่อพญามารไม่อาจที่จะทำอันตรายมหาบุรุษ ด้วยฤทธิ์ของตนได้ ก็กริ้วยิ่งนัก เร่งให้ไพร่พล เข้าไปจับพระมหาบุรุษมาประหารเสีย ตัวพญามารเองก็ใส่ช้างกรีเมฆ เข้าไปหาต้นโพ ประกาศว่า ดูก่อนสิทธัตถะ ท่าน จงลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้ รัตนบัลลังก์นี้นั้นไม่ควรแก่ท่าน ควรแก่เราต่างหาก พวกเสนามารก็พากันโห่ร้อง รับกันลั่นไปทั่วภพสาม พระมหาบุรุษตรัสว่า รัตนบัลลังก์นี้เนี่ย บังเกิดขึ้นด้วยบุญของเรา หาได้เกิดเพราะบุญของท่านไม่ เพราะฉะนั้น เราจะไม่ยอมลุกขึ้นเด็ดขาด พญามารขู่ว่า ท่านน่ะไม่รู้จักกำลังของเราเสียแล้ว เรามีพหลโยธามากมาย มีอาวุธครบครัน ส่วนตัวท่านนั้นมีเพียงลำพังคนเดียว ยังมากล้าลองดีกับเราอีก พระมหาบุรุษ ตรัสตอบว่า ดูก่อนมาร แม้ตัวท่านก็ไม่รู้กำลังของเรา เราได้บำรุงเลี้ยงไพร่พลไว้มากมาย มีอาวุธพร้อมมือ เพราะฉะนั้น เราจึงไม่กลัวท่าน บารมีสามสิบทัศนี้เนี่ย เป็นโยธาของเรา จากนั้น พระโพธิสัตว์ก็ตรัสต่อว่า พยานที่รู้เห็น การกระทำของเราไม่มี แต่พื้นดินอันหาวิญญาณไม่ได้นี้น่ะ เป็นพยานของเรา แต่เราได้สร้างมหาทานบารมีเอาไว้ ในสมัยเป็นพระเวสสันดร ถึงเจ็ดครั้ง เมื่อ พระองค์ได้เอ่ยอ้างเอามหาทานบารมีที่เคยสั่งสมเอาไว้ แล้วทรงชี้นิ้วพระหัตถ์ขวา ลงไปที่แผ่นดิน ลมและน้ำ ที่รองแผ่นปฐพี ซึ่งหนา หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสี่พันโยชน์ก็ไหวก่อน ต่อจากนั้น มหาปฐพี ซึ่งหนา สองแสนสี่หมื่นโยชน์ ก็ไหวหกครั้ง เสมือนว่า ได้รับรองพระดำรัสของพระองค์ น้ำซึ่งเกิดจากอานุภาพ แห่งมหาทานบารมีของพระบรมโพธิสัตว์ ก็ได้หลั่งล้นท่วมท้นเสนามารทั้งหลาย มหาปฐพีก็ปั่นป่วนกมนาถ มหาเมฆ ร้องครืน ปานภูเขาจะถล่มทลาย พญามารเห็นเช่นนั้นก็อัศจรรย์ใจ คลั่นครามในพระเดชานุภาพ เทพเทวาก็พากันประโคมดนตรีลือลั่น ทั่วจักรวาล ก็โกลาหล สถานสะเทือน ทันใดนั้นเอง อสนิบาตก็ฟาดเปรี้ยงลงมา หมู่มารทั้งหลายต่างตื่นตระหนก ตกใจกลัวบุญญานุภาพ ของพระมหาบุรุษ แม้ช้างคลีเมฆ ก็ไม่อาจยืนต้านทานกระแสน้ำ ได้คุกเข่าล้มลง มารที่นั่งบนคอช้างคีรีเมฆ ก็ตกลงมาที่แผ่นดิน แม้พวกเสนามารทั้งหมด ก็กระจัดกระจายไปในทิศใหญ่ทิศน้อย เหมือนกำแกลบที่กระจายไปทั่ว พญามารก็เกรงพระเดชาบารมี ได้หลบลี้หนีหน้า ไปซ่อนเร้นด้วยความเสียใจ ที่พ่ายแพ้ต่อพระบรมโพธิสัตว์ ถึงกระนั้น ก็ชมเชยพระบรมโพธิสัตว์ว่า บุคคลใดในโลก และเทวโลก ที่จะเสมอเหมือนด้วยพระองค์ไม่มี พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีอานุภาพ มีเดช ครอบงำสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะขนหมู่สัตว์ผู้ชาญฉลาด ให้ข้ามพ้นโอคะได้ บรรลุฝั่งมหานฤพาน อันเกษมในครั้งนี้แน่นอน เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระพุทธเจ้าของเรา ได้ทรงชนะมารและเสนามาร ตั้งแต่ยังไม่ได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงชนะมารแล้ว ทรงบำเพ็ญเพียรโดยมิย่อท้อ ในเวลาปฐมยาม ก็ได้ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติในหนหลังได้ว่า ในชาติก่อน พระองค์ได้เกิดที่ไหน เป็นอะไร มีชื่อและโคตรอย่างไรเป็นต้น ในเวลามัชฌิมยาม ทรงบรรลุ จุตูปปาตญาณ รู้การจุติ และอุบัติของสัตว์ทั้งหลายว่า สัตว์นั้นทำกรรมอะไร ตายแล้วไปเกิดที่ไหน ในเวลาปัจฉิมยาม ทรงบรรลุอาสวัคยญาณ ตรัสรู้อริยสัจสี่ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้ว ความอัศจรรย์หลายๆอย่างก็ได้บังเกิดขึ้น คือ โลกันตนรก กว้าง แปดพัน โยชน์ ในระหว่างจักรวาลทั้งหลาย ไม่เคยสว่างแม้ด้วยแสงอาทิตย์เจ็ดดวง ก็ได้มีแสงสว่างเป็นอันเดียวกัน มหาสมุทรลึก แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ ที่เคยมีรสเค็ม ได้กลายเป็นน้ำจืด แม่น้ำทุกสาย พร้อมเพรียงกันหยุดไหล อัจฉริยะภูตธรรมมากมาย ได้ปรากฏเกิดขึ้น พวกเทพยดา ครั้นเห็นพญามารแตกพ่ายไป ก็ชื่นชม แซ่ซ้องสาธุการ กล่าวสรรเสริญพระคุณเป็นการใหญ่ว่า พระสิทธัตถะ เป็นมหาบุรุษ ที่เอาชนะพญามารได้ ควรที่ชาวโลกจะได้น้อมเศียรลงกราบบูชาพระองค์ ผู้เที่ยงแท้ ที่จะเป็นพระบรมศาสดาของมนุษย์ และเทวาทั้งหลาย การชนะศึกพญามารในครั้งนั้น ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เป็นอันดับแรก ในชัยมงคลกถา เป็นชัยชนะที่แท้จริง เพราะรบกับตัวจริงคือพญามาร ซึ่งมีอานุภาพมากทีเดียวนะจ๊ะ สามารถบังคับบัญชาได้ทั้งมนุษย์ เทวดา พรหม อรูปพรหม เขาอยู่เหนือวิสัยที่ ปุถุชนคนธรรมดา จะไปถึง แม้ด้วยความคิด อย่างไรก็ตาม มีอยู่ที่ที่หนึ่ง ที่เราจะไม่ถูกพญามาร บังคับบัญชาได้ คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ที่ตรงนี้น่ะเป็นหลุมหลบภัยที่ดีที่สุด เราจะปลอดภัยจากมารทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกิเลสมาร ขันธมาร อภิสังขารมาร มัจจุมาร หรือเทวปุตตมารก็ตาม ไม่สามารถมาบังคับใจของเราได้ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเอาใจนะมาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายนี้นะให้ได้ตลอดเวลา แล้วเราจะมีสรณะ ที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด คือพระรัตนตรัย กระทั่งเป็นผู้มีชัยชนะตลอดกาลทุกเมื่อ ทุกๆคนในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ผู้มีจิตใจเข้มแข็ง เหมือนดังพระบรมโพธิสัตว์ ให้มีสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น คิดอะไรที่ดีก็ให้สมปรารถนา ให้มีสุขภาพ พลานามัยที่แข็งแรง ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในวิชาธรรมกาย ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์